ตกตอนกลางคืนก็ไม่ตกนะ <laughs> ชอบตกเวลา เด็กจะเลิกโรงเรียนนะคะ ตกตอนเวลาที่พ่อค้าแม่ค้าออกขายของตลาด ไม่สะดวกตรงฝนตกนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ ร้อนไหมอะค่ะ พอเนี่ยค่ะตกเย็นมาฝนเริ่มมองไม่เห็นเนาะ มองไม่เห็นเม็ดฝน ไฟแดง100 กว่าวินะคะเดี๋ยวมาดูไฟเขียวว่ากี่วิ ใกล้แล้วใกล้แล้ว มืดตึ๊บเลย กลัวฝนจะตกตอนเด็ก เดินออกมาจากห้องอะค่ะ ฝนเริ่มลงเม็ด เยอะขึ้นแล้วค่ะ ในกล้องเริ่มเห็นเม็ดฝนแล้วนะคะ แล้วไฟแดง100 กว่าวิค่ะ ให้มันได้อย่างนี้สิเนาะ เดี๋ยวลุ้นกันว่าจะตกไหมเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะเริ่มลงมาเนาะถ้าตูนไปรอรับลูกตูนก็จะตรงไปเลยนะคะถ้าตูนไปรอรับลูกตูนก็จะตรง ไม่ไกลบ้านตูนค่ะที่ตูนไปล้างมือเนี่ยไม่ไกลนะคะอยู่ติดโรงเรียนลูกตูนเลยค่ะรั้วอยู่ข้างๆกันเลย สะดวกนะคะสะดวกนัดเนาะ โคราชโคราชบ้านฉันนะคะเนาะ นี่ค่ะมืดตึ๊บเลยเหมือนตูนกำลังขับรถวิ่งเข้าไปบวก ไม่สะดวกตรงฝนตกนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ <laughs> ข้ามไฟแดงนี้ไปอีกไม่ไกลก็ถึงแล้วค่ะเนาะถึง อยู่ไม่ไกลไปเลยแล้วตูนก็ไปเข้าหน้าโรงเรียนอันนี้คือรั้วโรงเรียนลูกตูนแล้วนะคะ แต่ว่าตูนจะไปล้างมือก่อนตูนก็เลยต้องเลี้ยวซ้ายนะคะเลี้ยวซ้าย ฝนเริ่มลงเม็ด เยอะขึ้นแล้วค่ะ ในกล้องเริ่มเห็นเม็ดฝนแล้วนะคะ ตูนเลยไปธุระนะคะเนาะ ไปล้างมือไปล้างมือนะคะเนาะ แต่ตูนไปเลยแล้วตูนก็ไปเข้าหน้าโรงเรียนอันนี้คือรั้วโรงเรียนลูกตูนแล้วนะคะ แต่ว่าตูนจะไปล้างมือก่อนตูนก็เลยต้องเลี้ยวซ้ายนะคะเลี้ยวซ้าย มองไม่เห็นเนาะ มองไม่เห็นเม็ดฝน ไฟแดง100 กว่าวินะคะเดี๋ยวมาดูไฟเขียวว่ากี่วิ ใกล้แล้วใกล้แล้วรั้วโรงเรียนกับรั้วที่ตูนจะไปเนี่ยมันอยู่ ติดกันเลยค่ะมันอยู่ใกล้กันนะคะเนาะ ลงเม็ดเยอะแล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่จอดรถ ไฟแดง100 กว่าวิค่ะ ให้มันได้อย่างนี้สิเนาะขับรถ จากบ้านไปไม่ไกลค่ะไม่ไกลเนาะอยู่ติดกับโรงเรียนลูกชาย สวัสดีค่ะ ตูนกำลังจะออกไปข้างนอกนะคะเพิ่งลงจากไลฟ์เนาะ ฝนโคราชมามืดตึ๊บเลยเดี๋ยวตูนจะกลับกล้องให้ดูเนาะ มืดตึ๊บเลย ในสายฝนนะคะเนาะ แต่ยังไม่ตกนะคะได้แต่มืดค่ะ ได้แต่มืด เม็ดเบาๆแล้วเนาะฝนเริ่มละลืมเนาะ ฝนละลืมที่โคราชนะคะตอนนี้ <laughs> ไม่ไกลบ้านตูนค่ะที่ตูนไปล้างมือเนี่ยไม่ไกลนะคะอยู่ติดโรงเรียนลูกตูนเลยค่ะรั้วอยู่ข้างๆกันเลย สะดวกนะคะสะดวกแล้ว ไฟเขียว20 วิค่ะ <laughs> ไฟเขียว20 วินะคะ <laughs> คุณขับรถ จากบ้านไปไม่ไกลค่ะไม่ไกลเนาะอยู่ติดกับโรงเรียนลูกชายมีลมด้วยนะคะลม ถ้ามีลมแรงๆแบบบางทีก็จะไม่ตกนะคะแต่ว่านี่มันเริ่มลงเม็ดเบาๆแล้วแต่ว่า ในกล้องไฟเขียว20 วิค่ะ <laughs> ไฟเขียว20 วินะคะ <laughs> ฝนเริ่มลงเม็ด เยอะขึ้นแล้วค่ะ ในกล้องเริ่มเห็นเม็ดฝนแล้วนะคะ ลูกตูนจะไป ธุระนะคะทำธุระเสร็จแล้วก็จะไปรอรับน้องเลที่โรงเรียนค่ะ ฝนก็นี่แหละค่ะ กลางวันแดดร้อนรั้วโรงเรียนกับรั้วที่ตูนจะไปเนี่ยมันอยู่ ติดกันเลยค่ะมันอยู่ใกล้กันนะคะเนาะ ลงเม็ดเยอะแล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่จอดมองไม่เห็นเนาะ มองไม่เห็นเม็ดฝน ไฟแดง100 กว่าวินะคะเดี๋ยวมาดูไฟเขียวว่ากี่วิ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ไม่ไกลบ้านตูนค่ะที่ตูนไปล้างมือเนี่ยไม่ไกลนะคะอยู่ติดโรงเรียนลูกตูนเลยค่ะรั้วอยู่ข้างๆกันเลย สะดวกนะคะสะดวก ร้อนไหมอะค่ะ พอเนี่ยค่ะตกเย็นมาฝนเริ่มมา มืดตึ๊บเลย เดี๋ยวลุ้นกันว่าจะตกไหมเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะเริ่มลงในสายฝนนะคะเนาะ แต่ยังไม่ตกนะคะได้แต่มืดค่ะ ได้แต่มืด มีลมด้วยนะคะลม ถ้ามีลมแรงๆแบบบางทีก็จะไม่ตกนะคะแต่ว่านี่มันเริ่มลงเม็ดเบาๆแล้วแต่ว่า ในกล้อง ไม่ไกลบ้านตูนค่ะที่ตูนไปล้างมือเนี่ยไม่ไกลนะคะอยู่ติดโรงเรียนลูกตูนเลยค่ะรั้วอยู่ข้างๆกันเลย สะดวกนะคะสะดวก สวัสดีค่ะ ตูนกำลังจะออกไปข้างนอกนะคะเพิ่งลงจากไลฟ์เนาะ ไม่สะดวกตรงฝนตกนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะคะในสายฝนนะคะเนาะ แต่ยังไม่ตกนะคะได้แต่มืดค่ะ ได้แต่มืด ไฟเขียว20วิค่ะ <laughs> ไฟเขียว20วินะคะ <laughs> ฝนโคราชมามืดตึ๊บเลยเดี๋ยวตูนจะกลับกล้องให้ดูเนาะ มืดตึ๊บเลย ฝนเริ่มลงเม็ด เยอะขึ้นแล้วค่ะ ในกล้องเริ่มเห็นเม็ดฝนแล้วนะคะ ในสายฝนนะคะเนาะ แต่ยังไม่ตกนะคะได้แต่มืดค่ะ ได้แต่มืด ตูนขับรถ จากบ้านไปไม่ไกลค่ะไม่ไกลเนาะอยู่ติดกับโรงเรียนลูกชายตูนจะไป ธุระนะคะทำธุระเสร็จแล้วก็จะไปรอรับน้องเลที่โรงเรียนค่ะ ฝนก็นี่แหละค่ะ กลางวันแดดร้อนมากนะคะเนาะพอเย็นมาฝนตกนะคะ นี่แหละค่ะโคราชนะคะเนาะ กลางวันนี่ร้อนมากเลยมาแล้ว เป็นช่วงเวลาที่เด็กๆเขาจะเลิกโรงเรียนเนาะ ฝนก็จะมาตอนนี้ค่ะ มองไม่เห็นเนาะ มองไม่เห็นเม็ดฝน ไฟแดง100 กว่าวินะคะเดี๋ยวมาดูไฟเขียวว่ากี่วิ ใกล้แล้วใกล้แล้วรั้วโรงเรียนกับรั้วที่ตุนจะไปเนี่ยมันอยู่ ติดกันเลยค่ะมันอยู่ใกล้กันนะคะเนาะ ลงเม็ดเยอะแล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่จอดรถฝนเริ่มลงเม็ด เยอะขึ้นแล้วค่ะ ในกล้องเริ่มเห็นเม็ดฝนแล้วนะคะ เริ่มไปปล่อยแล้วเริ่มระลึมค่ะเนาะฝนโคราชโคราชเขาเรียกว่าฝนระลึมนะคะฝนระลึมที่โคราชนะคะเนาะ รั้วโรงเรียนกับรั้วที่ตูนจะไปเนี่ยมันอยู่ ติดกันเลยค่ะมันอยู่ใกล้กันนะคะเนาะ ลงเม็ดเยอะแล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่จอดรถ ร้อนไหมอะค่ะ พอเนี่ยค่ะตกเย็นมาฝนเริ่มหมาดนัดเนาะ โคราชโคราชบ้านฉันนะคะเนาะ เนี่ยค่ะมืดตึ๊บเลยเหมือนตูนกำลังขับรถวิ่งเข้าไปไฟเขียว20 วิค่ะ <laughs> ไฟเขียว20 วินะคะ <laughs> อาดนัดเนาะ โคราชโคราชบ้านฉันนะคะเนาะ เนี่ยค่ะมืดตึ๊บเลยเหมือนตูนกำลังขับรถวิ่งเข้าไปอาดนัดเนาะ โคราชโคราชบ้านฉันนะคะเนาะ เนี่ยค่ะมืดตึ๊บเลยเหมือนตูนกำลังขับรถวิ่งเข้าไปเริ่มไปปล่อยแล้วเริ่มระลึมค่ะเนาะฝนโคราชโคราชเขาเรียกว่าฝนระลึมนะคะฝนระลึมที่โคราชนะคะเนาะ เริ่มไปปล่อยแล้วเริ่มระลึมค่ะเนาะฝนโคราชโคราชเขาเรียกว่าฝนระลึม